ไม่ <laughs>
มีสามเครื่อง
ไอ้เหี้ยอย่างร้อนไอ้สัส <laughs> กูมาตรงกลาง
ลีเจียน มากลางแบบปั่น
ว่าโดนจึกหมดเนี่ย ไม่ต้องใช้ไม้นะถ้ามันจึก
มีใครอยู่บ้านเล็กป่ะผมเข้าบ้านเล็ก
อยู่กัน3คนเลย
ได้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 
ออกให้แล้ว
เฮ้ยมันใส่ชุดสีขาวด้วย
ไม่เอานะไม่เอาผม
มันจะชื่อใครวะน่ะ
ไปเครื่อง
เดี๋ยวไม่ใช่ skill อะ
โทเทมไฟ มึงไม่กด skill วะเฮ้ยทำไมชุดมันแปลกๆอ่ะ
รูปบ้านเล็กนะ
กำลังเข้าไป
เรื่องไม้
ไม่มีค่าหน้าต่าง
เฮ้ยใครแงะ เฮ้ยเท่าแก่แงะอยู่ ก็คือเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ไอปอน stop เลยใช่ไหม stop skill มาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่งโคตรสวยอะ ไม้แผ่นนั้นมันยังไม่ได้พับเอ้ยมันยังไม่ได้พังนะ ตรงเครื่องอะเครื่องนั้นปั่นไปนิดหน่อยแล้ว โทเทมไฟพังแล้วโอเคสวยงาม
ฐานา
ปั่นอยู่ ฝั่งบ้านใหญ่นะ
แจ็คมาบ้านใหญ่พี่โฟกอยู่ไหนผมปั่นด้วย
ตรงรถเมล์เหลืองอะ
กำลังไป
เลยรถเมล์มา
โอเค เหมือนมันจะมาว่ะพี่ โอเคไม่มา เหมือนมันจะมาว่ะ โอเคไม่มา
<chuckles>
<laughs> เล่นลิ้นเลยตอนเนี้ย มาแล้วพี่โฟกหลังพี่ เฮ้ยชุดมันชุดใหม่อ่ะพี่ ผมไม่เคยเห็นชุดมัน
ใหม่แล้วนะ นี่ก็สักพัก
มันมาตอนเริ่มไม่ใช่เหรอชุดพยาบาล
หมายถึงอะไรหมายถึงชุดเราใช่ไหม
ว้าย skill หมด
หรือชุด killer ถ้าชุดเราก็มาตั้งแต่ตอนแรกเลย
เดินไปเครื่องที่เราปั่นด้วยกันพี่
สองเครื่องจังวะ
จะกำลังกลับไปย้ำ
เขามาไล่เรา เปิด skill อีกแล้ว
skill หยุดปะไม่หยุดเหรอ
ไม่หยุดไม่หยุด
เจอกูอีกแล้วไอ้เปรตเอ้ย รอบนี้โดนว่ะ ไม่ <laughs> โดนกูไปดีรอบเนี้ย ผมไปหยุดเครื่องนั้นแล้วพี่ มันกำลัง มันเห็นผมอยู่ตอนนี้ มันเดินไปรถเมล์เหลือง มันจะเอาพี่โฟให้ได้เลยวะ
เขาชื่นชอบ
เขารักนางสาวพยาบาล นางพยาบาล เดี๋ยวเปิด skill ชื่อกูก็วิ่งไปลายเดิมอีกอะ
ตืบไม้ละ
พี่ต้องฉีกเข้ากลาง map นั่นแหละถูกต้องสวยงาม
ฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว
เอ้าไอ้ลุงเอสมาตอนไหนวะเนี่ย
มานานจนไม่มีโอกาสได้ปั่น
รู้เรื่องเลยเนี่ย
1,000ไปดิ
นี่ Thank for donation
โอ้ยมันหลอกมันหลอกมันหลอกตึ๊บ เออ
หลอกพังไม้เหรอ
อืมหลอกตืบไม้
ไอตัวนี้ไม่ค่อยพังไม้เท่าไหร่นะพูดถึงอะ สายเดินอ้อมอะ
ลวง
เอเปกโซเอเปกโซ
อยู่บ้านเล็ก
<laughs> โอเคโอเครู้เรื่องไอ้สัส เอเปกโซอยู่บ้านเล็ก
มีเวอะหวะธนา
โอ้ยมันข้างจังวะไอ้ห่า
มีตาบอด
กลางแบบไป
บ้านเล็กมี3เครื่อง
ไอ้เหี้ยยังหลอนเลยสัส เฮ้ยยังหลอนเลยตัวเนี้ย ล้มไม้ไอ้เหี้ยเอ้ยไฟมันแดงมองไม่เห็น <laughs> ชุดนี้ไม่เคยเห็นเลยว่ะไอ้นี่สายแต่งตัวมันผมแน่เลยเนี่ย สายแบบ สายแปลกสายแปลก
บ้านเล็กเหลือเครื่อง
ปั่นเลยปั่นเลย
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
มึงอะไรนักหนาวะ พี่โฟรถเหลืองตรงหน้าต่างเปิดปะ
ตรงกลางอะ
รถเหลือง เออเปิดไหม
ตรงกลางเปิดเปิด
เย็นนะ
แกะแกะธรรมดาไปสอง
<laughs> กูมาตรงกลาง ไอตัวนี้มันน่ารักว่ะไอ้เหี้ย <laughs> หลอกเลยอะ <laughs> เฮ้ยโดนกูหลอกไอ้เหี้ยอุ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 ้ยนอนโมโหนอนโมโหนอนโมโหเฮ้ย โอ้โหตัวนี้ไม้ล้มไปแล้ว พ่อแก มันพังไม้รอเลยรอเลยได้แน่นอน มึงรอเลย ไอ้เหี้ยเห็นมึงแล้ว
เช็ค
กด skill อย่าไปกลัว skill ยืนเลยยืนเลย ยืนโดดเลยเออเอาเหี้ยออก skill ไอ้ปอนวิ่งมาเร็ว ไอ้เหี้ยไม้ตรงนี้ถ้าเกิดยังไม่เล่นนะมึงเอ้ยโดนกู
โอ้ตายยากไอ้แย่ ตายง่ายเกินเปิร์สุดยอด
ปอนมาปอนมา เหี้ยเสาอยู่ใกล้ด้วยใช้กระเป๋าเลย
ปั่นให้
ผมไม่ทันมั้งเนี่ย หนันมึงไม่กดกระเป๋าแต่แรกไอ้เหี้ย มึงกดกระเป๋าแต่แรกก็จบไปแล้ว เฮ้ยยุ่งแล้วเนี่ย พี่ปั่นเสร็จยัง
ด้วยให้ยัง
เอ้าแล้วทำไมไม่ฟันไอ้ปอน
อีกเยอะเลยอะ
มีบอลโล่ผมก็จะบล็อกให้นะเนี่ย
มันต้องแบกกูช็อตเนี่ย เอ้ย ไม่มีตายากเหรอ
มันกดไปแล้วอะแล้วมัน
อ๋อกูดาวอยู่
กดกลับหลัง
Surprise, motherfucker.
โอ้โหกด spacebar รัวๆเลย
The fuck อะไรวะน่ะ
ทันได้ไงวะ
ฮัลโหล
เกิดอะไรขึ้น
พี่โฟกปั่นไป
ตันตู้ไม่ได้มันจกทัน
เราต้องไปทางฝั่งนู้นตามกูมา
ไป
ต้องฮิวก่อนกูตายแล้วเนี่ยรอบเนี้ย เอามา มันไปทางเครื่องพี่โฟกเปล่าบอกด้วยนะพี่
มาหาเราเขามาหาเรา
ไม่เห็นไม่เห็น
เพราะเป็นผมรีคุปฮิวก่อนไอปอนเพิ่งโดน
เรา หาเรา
กูจะตายรอบเนี้ยไอ้ห่า
เมื่อกี้
กูทำมันไว้เยอะอยู่
กะแบบเท่ๆเลย ฉีดเข็มสตันตู้แล้วก็ช่วย เสร็จพอดีเรียบร้อย
ตายยากไม่น่าจะได้ใช้
แผนพัง
กระเป๋ากระเป๋า
เครื่องมัน 80-90 เปอร์แล้วอะ
โอ้ โอเค ไอเดี๋ยวกูไปซ้ำเอง มึงไปยัดไอ้ปอนเลย ตรงนั้นหลังหินใช่ปะพี่
ใช่ใช่หลังก้อนหิน
โอ้แม่งพังซะด้วย น่าจะมาว่ะไอสัตว์เฮ้ย
ไม่ไปไม่ไปทางนั้นไม่ไปทางเครื่องไปทางคนช่วยกัน
ไปทางคนโอเคเข้าทางกูเลยอย่างเงี้ยเข้าแก๊ปเลย
Yeah, boy.
ดึงไปโฟกต่อได้ไหม
มาละ
ใครมีอะดรีนาลีนก็ ผมดีใจกับพวกคุณด้วย เอาละ เฮ้ยประตูอยู่โคตรไอ้เหี้ยประตูโคตรเปรตเลยเฮ้ย
อุ้ยท่ออยู่กลางแมป
เห็นกูเปิดประตูจังหวะเนี้ยกูรอให้เปิดประตูไป
กำลังจะเปิดฝั่งบ้านเล็ก
ไม่เห็นกูเอ้าไม่เห็น มันเปิดมันไปบ้านเล็กพี่ ตรงนี้ไม้ยังเหลือปะขอร้องล่ะ เวนเอ้ย ไม้หมด สไลด์ไม่ได้ โนวันว่าไม่รู้ อยู่ใคร
อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา
ไอ้ปอนอยู่ไหนมาเตรียมตันตู้ดิ
เดี๋ยวผมเปิดอีกฝั่งนึง
เล่นแง่ว่ะ
ครับเปิดอีกฝั่งนึง
เปิดหลังบ้านเล็กใช่ไหม
หน้าดิ
กูเปิดอยู่มึงเข้าหาตู้เข้าดิ
อ๋อไม่ใช่
มันมาแล้วเข้าทันปะน่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
กูเปิดเลยไอ้เหี้ยจบเรื่อง
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมออกท่อกลางแมป
ไอ้ปอนมาเร็ว
เออ
โอ้โถเอ้ย
กูไปเถอะนะ
อันนะ
เราหรือเราหรือ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายยังปอนยังใช่ปะ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้โหแม่งแต่ละคนเจ็บๆทั้งนั้นเลย บอกให้หน่อยบอกให้หน่อยบอกให้หน่อย
นาย
เอ้าไอ้เหี้ยมีคนหนึ่งเหรอ ไปเดี๋ยวกูตายไม่เอาแล้วไอ้สัตว์ เล่นเยอะไอ้เหี้ยจะตายอีกไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว กวักไม้กวักมือในตัวดีเลย ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ